สวัสดีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บรบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ 45 นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้ว ไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นการดูดวงให้ล่วงหน้าสำหรับทีมโสด คนโสด ชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ว่าความรักของชาวราศีกรกฎที่เป็นโสดเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ดูดวงให้ล่วงหน้านะ จะพยายามดูให้ล่วงหน้าในทุกๆเดือนนะคะชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ มาดูกันในส่วนของภาพรวมความรักว่ามีใครเข้ามาจีบไหมสร้างความสัมพันธ์กับใครหรือเปล่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎคะ ดีใจด้วยนะคะ ได้ไพ่ The World ได้ไพ่ The World คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดและมี Knight of Wands นะคะสองใบนี้ Knight of Wands ในบทสรุปและ The World คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดบอกได้เลยว่า ชาวราศีกรกฎมีแนวโน้มนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนจะเจอใครบางคนและตกหลุมรักในทันที มีการ ตกหลุมรักกระทันหัน อาจจะเดินทางแล้วบังเอิญเจอ ในช่วงเวลาเร่งรีบ ในช่วงเวลาของการเดินทาง หรือไม่ทำอะไรอยู่ก็ตามแต่มันตกหลุมรักโดยบังเอิญประมาณนี้ และที่สำคัญนะชาวราศีกรกฎคะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคนคนนั้นที่คุณตกหลุมรักหรือเขาตกหลุมรักคุณนะเขาค่อนข้างเพียบพร้อม เขามีแนวโน้มว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เดินทางไปมาระหว่างประเทศ หรือเขาเองเป็นคนที่มีฐานะดีหน้าตาดีรูปร่างดี การศึกษาดี เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกับคุณ เรียกได้ว่าคุณเดินไปไหนแล้วคนเขารู้สึกว่าเฮ้ยสองคนนี้เหมาะกัน อารมณ์ประมาณนี้มันเหมาะสมกันในทางการเป็นคู่ของซึ่งกันและกันสองราศีดูมาให้แล้วรู้สึกว่ามีแต่คนตกหลุมรักในเดือนพฤศจิกายนนะเนี่ย อ่ะดวงความรักขยับดีกันขึ้นนะคะ แล้วก็ไพ่ตัวตนของคุณค่ะ ได้ไพ่ของการติดต่อเล็กๆน้อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้คุณจะตกหลุมรักเขาแล้ว หรือเขาอาจจะรู้สึกตกหลุมรักคุณ แต่ว่าคุณกับเขาเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนยังไม่ได้ติดต่อกันบ่อยนะ ไม่ใช่ว่าตกหลุมรักแล้วจะโทรหากัน3เวลาเช้ากลางวันเย็นไม่ใช่นะคะ นานๆคุยกันที และแถมยังมีไพ่ Page of Cups ซึ่งเป็นไพ่ของความคิดถึง ในสำรับเนี่ยจะมีไพ่ใบนี้ใบเดียวที่หมายถึงความคิดถึง คือแบบคิดถึงแบบจิกหมอนนอนแล้วคิดถึงฝันหวานเนี่ยเขาโทรมาทีนึงแล้วจะแบบโอ๊ยดีใจอ่ะแบบตื่นมาก็คิดถึงยิ้มได้นึกถึงเขาตลอดเวลาแบบเนี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ยแต่ไม่ค่อยได้โทรหากันนะ นานๆโทรที นานๆติดต่อกันทีนะคะ แต่ก็ถือว่า มันยังไม่เยอะอ่ะแต่มันได้ติดต่อกัน แล้วก็มีความคิดถึงให้กันและแถมค่ะ ยังแสดงออกชัดเจนเหมือนกับมาเอาอกเอาใจมา take care ดูแล และต่างฝ่ายต่างมีเสน่ห์ทั้งคู่มีคนเข้ามาจีบเยอะทั้งคู่นะ บอกได้เลยว่าในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะมันเป็นเหมือนกับเวลาที่ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เขาเรียกว่าเอาอกเอาใจกันมีของขวัญของฝากมาให้มีคำหวานๆมาให้อะไรแบบเนี้ยมันดีไปหมดในช่วงนี้นะในช่วงเดือนพฤศจิกายนไม่มีเรื่องเสียเลยค่ะ มีแต่การติดต่อมีความคิดถึงมีการเอาอกเอาใจกันมีการเดินทางที่เจอกันอย่างรวดเร็ว คู่ครองดี สมบูรณ์แบบแบบ The World เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่5ใบนะเกี่ยวกับความรักในเดือนพฤศจิกายนของคนโสดในเดือนกรกฎาคม ดีมากๆในเรื่องของความรักมีแนวโน้มสูงว่าจะเจอคู่รักที่ดีมากนะ รู้สึกดีที่สุดในเดือนพฤศจิกายนคือคิดถึงมากติดต่อการดูแลเอาใจใส่เอาเป็นว่าไม่มีไพ่เสียเลยสำหรับความรักก็ดีใจกับชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ งั้นมาดูกันต่อว่า แล้วคนคนนั้นเขามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างที่เข้ามาในเดือนพฤศจิกายนนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีกุมนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีกุม แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่น เป็นคนที่เรียบง่าย ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มีความสุขชอบอยู่บ้าน หรืออาจจะมีอาชีพที่เกี่ยวกับบ้าน เช่น ก่อสร้างบ้าน interior ทำม่าน ก่อสร้างเกี่ยวกับบ้านอะอะไรที่มันทำเกี่ยวกับเรื่องของบ้านของอาคารของที่อยู่อาศัย และมีแนวโน้มว่าเขาจะเป็นคนติดบ้านชอบอยู่แบบสงบเป็นชาวราศีกุมก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็เขาเองเนี่ยเป็นคนที่มี เรียกว่าสมบัติเก่า ต้องพูดแบบนี้เขามีความมั่นคงสูงมากเลย10เหรียญ10เหรียญอยู่กับตัวเขาและตัวเขาเองยังเป็นไพ่ใบนี้นะ Wheel of Fortune แปลว่าเขาอ่ะเป็นคนที่มีมรดกเก่า เป็นคนที่มีรากฐานทางทรัพย์สินมาจาก มรดกเก่าๆของชาติตระกูลดีเขาเรียกว่ารวยมาแต่พื้นฐานนะคะ ค่อนข้างมั่นคงอะถ้าไม่รวยก็เรียกว่ามั่นคงมีบ้านมีรถมีทุกอย่างแล้วอะมีทุกอย่างมีความมั่นคงสูงมีมรดกมีตระกูลที่ดี และแถมเขายังเป็นคนที่ดูแล take care คนอื่นและมีคนมาสนใจเขาเยอะ มีคนเป็นคนที่ได้รับความสนใจจากคนรอบข้างเยอะ มีคนมาเอาอกเอาใจเยอะ และตัวเขาเองก็เป็นคนดูแล take care คนอื่นด้วย แต่ในความคิดของเขาในเดือนพฤศจิกายนเขารู้สึกว่าถ้ามันจะเป็นความรักมันต้องคุยกันอีกยาว มันต้องเดินทางอีกเยอะ มันต้องทำความรู้จักกันไปอีกไกล นี่คือความคิดของเขานะ ถือว่าดีนะ ถือว่าใช้ได้เป็นคนที่ เรียกว่ามีพร้อมทุกอย่างแต่ชอบชีวิตแบบเรียบง่ายถือว่าดีนะคะ เจอคนแบบนี้ดีใจด้วยมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยยังไม่มีไพ่เสียเลยนะคะอ่ะแล้วมาดูกันต่อว่าแล้วชาวราศีกรกฎถ้าไม่อยากโสดแล้วในเดือนพฤศจิกายนจะต้องทำตัวอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้นะไพ่บอกว่าให้คุณเป็นคนโสดที่มีความสุขให้ได้คุณควรจะเป็นคนโสดที่ใช้ชีวิตแบบมีความสุขเพราะอะไรไพ่ถึงย้ำบอกแบบนี้เพราะไพ่บทสรุปของคุณเป็นไพ่5ถ้วยซึ่งไพ่5ถ้วยแปลว่าคุณกำลังจมกับความรักครั้งเก่าคุณรู้สึกเสียใจเกี่ยวกับความรักครั้งเก่าก่อนหน้านี้คุณเสียใจมากๆเก็บมันไว้กับตัวเองร้องไห้กับตัวเองและแถมคุณยังรู้สึกขาดความรักแน่นอนไพ่มาแบบนี้ดูเหมือนเขาจะทิ้งคุณมากกว่าที่คุณจะทิ้งเขาเพราะคุณเสียใจมากคุณยังคิดทุกอย่างที่เกี่ยวกับความรักครั้งเก่าคุณยังรู้สึกว่าคุณขาดความรักคุณไม่ได้รับความรักจากเขานั่นแหละ คุณเป็นแบบนั้นและที่สำคัญค่ะไพ่บอกว่าให้คุณเก็บความรู้สึกเหล่านี้ไว้กับตัวเอง บางทีคุณเผลอแสดงออกมันมากเกินไป ให้เอาความรักครั้งเก่าที่คุณเสียใจมาหมาดๆหรือตอนไหนไม่รู้ที่มันยังอยู่ในใจคุณเนี่ย ให้ปรับปรุงอะไรที่มันเคยผิดพลาดให้เรียนรู้มันแล้วทำให้มันดีขึ้นกว่าครั้งเก่า ทำให้มันดีขึ้นกว่าครั้งเก่าทำให้ความรักครั้งนี้ดีขึ้นแล้วใช้ชีวิตโสดแบบมีความสุขแล้วคุณจะไม่พลาดกับความรักครั้งใหม่ไพ่บอกแบบนี้นะไพ่บอกให้คุณใช้ชีวิตโสดมีความสุขแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีให้ปรับปรุง มางั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาล่ะ ถ้าเจอคลิปนี้แล้วกำลังเสียใจกับความรักครั้งเก่าอยู่นะสลัดมันทิ้งไปเลย <laughs> ความรักครั้งเก่าถ้าเป็นจิ๊บจิ๊บก็ทำอย่างนั้น <laughs> เพราะไพ่ดีมากจะบอกว่าอย่างนี้สลัดทิ้งไปเลยค่ะแล้วมาดูกันต่อว่าแล้วใครคนนั้นเนี่ยเขาชอบอะไรของคุณคนที่เข้ามาในเดือนพฤศจิกายนเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะชาวราศีกรกฎไพ่บอกแบบนี้ เขาชอบที่คุณเป็นคนที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแปลว่าคุณมีการ ดูแล take care มีลักษณะของความเป็นแม่มีความอ่อนโยนมีความอบอ้อมอารีมีการให้กำลังใจ เรียกว่าเป็นผู้หญิงที่ดูแล take care คนอื่น พร้อมที่จะเป็นแม่มีครอบครัวได้ ใจดีอะไรแบบนี้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็แปลว่าคุณเป็นพ่อบ้านใจกล้าคุณเป็นพ่อบ้านใจกล้าน่ารักอ่ะแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคอ่ะคุณเป็นผู้ชายสมผู้ชายแล้วอะไรที่ผู้ชายควรมีคุณมีแบบนี้นะคะ และที่สำคัญค่ะ เขารู้สึกว่าคุณสู้ชีวิตดี คุณต่อสู้คุณไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆแม้แต่เรื่องความรักคุณก็ไม่ใช่จะยอมแพ้นะคุณไม่ได้หน่อมแนมมาคุณชอบคุณก็บอกว่าคุณชอบคุณแสดงออกค่อนข้างชัดเจนนี่ก็คือสิ่งที่เขาชอบเหมือนกันแล้วก็เขายังรู้สึกอีกว่าคุณเป็นเหมือนเพื่อนเขาได้คุยกันได้ปรึกษากันได้เหมือนคู่เพื่อนเป็นแบบนี้และเขาก็ชอบนะที่คุณเปิดโอกาสให้เขาและเขาก็เปิดโอกาสให้คุณเช่นกันโอเคมีแต่ไพ่ดีๆนะไพ่ The Death โผล่มา ไพ่ The Death โผล่มาว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณเหรอไพ่ The Death หมายความว่าความรักครั้งเก่าคุณจบมันจริงๆจบคือจบไม่มีอะไรค้างคานั่นแหละที่เขาชอบเหมือนกันนะโอเคได้มารู้กันแล้วว่าคุณจะเจอใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกคิดถึงมากๆแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆเพราะฉะนั้นนะคะยังไงก็ตามลืมความรักครั้งเก่าไปเลยแล้วรอความรักครั้งใหม่นะขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้จิ๊บขอบคุณค่ะ